สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็จะมาอ่าเฮ็ดวิธีการเพาะเมล็ดบัวนะคะ ได้สั่งบัวบัวจิ๋วบัวจิ๋วญี่ปุ่นนะคะมา นี่นะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวแกะพอดีแกะแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้อันนี้ อันนี้มันในนี้ก็สิมีเม็ดบัวเนาะ
ไหนมันดูสิ
เม็ดบัว แล้วก็ปุ๋ยหนึ่งถุง ในนี้ก็สิมีวิธีการขยายพันธุ์บัว
ตามนี้แหละครับ
มาเบิ่ง เดี๋ยวเราสิเอาเม็ดมาออกมาเบิ่ง อันนี้เป็นบัวจิ๋วญี่ปุ่นที่เขาบอกว่าอยู่ในนี้จะคะเม็ด คะคะสายพันธุ์แบบว่ามันสิมีกลีบบางกลีบหนา กลีบซ้อนสีใดต่างๆนานา เขาบอกว่าสามารถใช้ตะไบ ตะไบหัวมันออกหรือว่า อ่า ใช้คีมตัดก็ได้ จากเพจนี้เนาะ ในนี้เขาก็จะบอกวิธีการ นี่อันนี้บัวจิ๋วที่อยู่ในเพจเขานะคะ เป็นบัวต้นน้อยๆปลูกในอ่างน้อยๆน่ารักน่ารักนี่
อืม
อืม ต้นน้อยๆอืม ในนี้บ่รู้ว่าเราสิได้พันธุ์ใดแหน่ เขาคะกันมา บัวจิ๋วญี่ปุ่น ที่นี่เขาแนะนำว่าให้แกะเปลือกมันแบบนี้เนาะค่ะ นี่ ด้านมีรู
งำหนาแล้วมันจักหน่อยมันถืกแสงไฟ
เหมือนเหมือนกับการเปิดทางให้ อ่า ให้บัวสามารถงอกออกมาได้ อันนี้นะคะ หรือเราจะใช้ตะไบ ตะไบก็ได้ เดี๋ยวลองเบิ่งว่าสิเฮ็ดจั่งใด
อุปกรณ์ตอนนี้ใช้ลำบาก อันนี้ใช้ลำบาก เราเลยได้ตัวนี้ครับ แนวตัดเล็บมันแหลมๆแบบนี้ ทีเนี้ยเราก็เมื่อกี้เราลองทดลองตัดแล้วจะเป็นรูปแบบนี้ครับ
อ่า
ตามภาพตามคำแนะนำของเขาเจ้าเลยนะครับ
อ่า โอเค
เรามาลองอันต่อไป อันนี้เมื่อกี้เอานี้ตัดเลย เราก็หนีบ หนีบเลยบ่เป็นหยังอันนี้เพื่อบัวจิ๋วซื้อใหม่ก็ได้ครับ
อืม มันกระเด็น ต้องเปิดออกอีกมันน้อยโพด
เอาบ่
อืม อันนั้นมันออกบ่ได้
เสร็จแล้วนะครับ
<laughs> สิบแปดเม็ด
สิบแปดเมตรร้อยแปดสิบห้าบาทใช่ไหมรวมส่ง
อืมรวมค่าส่ง
บัวยังมาแพง
บัวจิ๋วญี่ปุ่น
มันเป็นบัวญี่ปุ่น
อ่าเอาไปแช่น้ำไว้บัดทีนี้
ก็ตัดเป็นรู
เป็นรูเอาเบิ่งไว้แต่แต่ละใน
แล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด อันที่มันลอยแสดงว่ามันใช้ไม่ได้ใช่ไหม
เขาบอกว่าที่มันลอยนี่ มันบ่ได้ บ่ได้ใช้บ่ได้ อย่าเพิ่งเอาถิ้ม มันลอยซื่อซื่อ เรามาเบิ่งว่า มันสิงอกไป
เอ้ามันสิงอกภายในมือเลยบ่
โอเค มันสิงอกค่อยค่อยงอกงอกออกมาเรื่อยเรื่อย
อ๋อเราต้องใช้เวลากี่วัน
แต่ว่าในระยะ เอ่อ ที่ประมาณสิบมื้อ มื้อนี้นับเป็นมื้อที่หนึ่ง
อืม
แล้วบัดทีนี้น่ะ มันก็สิค่อยงอกงอกงอกออกมา แล้วก็แต่ละวันนี่ให้เปลี่ยนน้ำ เราใส่น้ำมื้อนี้ มื้ออื่น เวลานี้เราก็เปลี่ยนน้ำ
อืม
เปลี่ยนไปซุมื้อซุมื้อซุมื้อ โอเค
อีกสิบวันมาเจอกัน
เราเบิ่งไปเรื่อยเรื่อย
โอเคครับ วันนี้นับเป็นวันที่ ลบไม่ใช่ชั่วโมง วันที่ น้ำใส่เมื่อกี้อยู่ นี่วันที่สองครับคุณ
เริ่มแตกหน่อ ตรงนี้ หน่อ
เอ ต่อด้วยองค์แล้ว โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะ แล้วก็จะแยกที่อยู่ชาไปแก้วแบบนี้นะครับเพราะว่า มันแออัดมันทำให้ ก็ชนก็เคยแล้วเลย เยอะ เยอะ อ่าและแล้วเราก็ได้เวลาลงปลูกแล้วนะครับ บัวจิ๋ว ใส่เวลาสิบห้ามื้อเต็มๆโอ้ยโดนคักพี่น้อง อันนี้อุปกรณ์ที่เราภาชนะ
ภาชนะ
<laughs> อุปกรณ์ภาชนะที่เราจะใส่บัวจิ๋วของเรานะครับ คือหลายแท้
บัวจิ๋วมีทั้งเบิดสิบแปดเม็ด หนึ่งสอง
อ๋อ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ภาชนะมีสิบสาม การได้ใหญ่เราก็สิใส่สองต้น อันใดน้อยเราก็ใส่ต้นเดียว
อืม ที่ต้องบอกไว้ก่อนนะไอ้ที่แบบเป็นหยังจั่งมาลงยามมื้อคืนบ่ อั่น บ่ได้แบบว่า เอ้า ลงยามวันบ่ได้บ่ อันนี้บ่แม่นนะครับ เพราะว่าเรา อ่า ด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลาครับ ก็เลยต้องได้มาเฮ็ดยามมื้อคืนครับพี่น้อง นะครับ อ่ะ ทำเลย
ยามกลางวันบ่มีเวลา อ่ะ อันนี้เนาะค่ะก็เป็นภาชนะทั้งเบิดที่เราจะเอามาใส่ปลูกบัว ส่วนตัวนี้เป็นดินเหนียว ดินเหนียวปลูกบัว อันนี้เราสั่งซื้อ ซื้อมาอยู่ร้านขาย เขาจะขายถุงละ อันนี้เป็นดินเหนียวปลูกบัวที่เราซื้อมาจาก อ่า ร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะคะ เขาขายก้อนละสิบห้าบาท แต่ว่า เอ่อ โปรโมชั่นเขาลดให้เป็น ถ้าซื้อเจ็ดถุงเขาให้ร้อยหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราสิปลูก เริ่มปลูกจากภาชนะหน่อยๆก่อนนะคะ
ตัวบัวจิ๋วเนี่ยมันถ้าเกิดว่าเราไปใส่บ่อใหญ่มันจะใหญ่บ่หรือว่า
อ่า บ่แน่ใจ แต่ว่าคิดว่ามันอาจจะใหญ่ตามภาชนะนะ
อืม เพราะว่าเบิ่งเบิ่งจากใบแล้วมันคล้ายคล้ายบัวบัวโป่งเลยอะ
แม่น มันเป็นคือจั่งบัวหลวง แต่ว่ามันเป็นบัวหลวงจิ๋ว เป็นบัว บัวจิ๋วญี่ปุ่น บัวแคระญี่ปุ่นน่ะ
อืม
บ่อยากให้มันเปื้อนภาชนะหลาย
เคยว่ามันสิหาดลงเนาะมันจะบ่สวย เราเป็นหยังต้องเฮ็ดต่องหล่องลงไปอะ มันเอาไว้จะใส่เม็ดบัวเหรอ
ก็เพื่อที่สิใส่ เงาบัว
อืม
เงาบัว
อันนี้เนี่ยบัวน้อย บัวจิ๋วเราเนี่ย เอาไปตั้งไว้โต๊ะทำงานหรือว่า
ตั้งได้ แต่ว่าเอ่อบัวเนี่ยมันเป็นเป็นพืชที่ชอบแสงแดด
อืม
จะต้องถูกแสงแดด อย่างน้อยวันละสี่ชั่วโมง
เลยครับ นางเป็นคนซื้อมา สั่งซื้อมาจาก Facebook ใช่ไหม เพจใช่ไหม
แม่น
อืม
อันซุมใหญ่ๆก็เอาไว้ตั้งอยู่บ้าน
ต่อไปจะเอาบัวจิ๋วลงกระถางแล้ว
อ่า อันนี้บัวที่เราเพาะไว้นะคะ ก็จะประมาณประมาณสิบห้ามื้อก็เขาก็จะมีราก
ไฟหลอดนี่คือแจ้งแท้
เอาไฟในครัวมาใส่
เดี๋ยวหลังจากเอาลงแล้วมื้ออื่นเช้าจะมาถ่าย อ่า ที่มันสว่างสว่างจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ
อัปเดตให้เบิ่ง เขาก็
มันบ่ได้กินบ่ได้กินดอกอันหมากอันใน
ฮะ
อืมใส่บ่ได้เลย
เอ อสิเอานี้อยู่
มันก็นะเป็นหยัง
อัปเดต เอาใส่น้ำก่อนบ่
เอาน้ำมาใส่อืม
หลังจากนั้นก็เอาน้ำใส่ครับ ใส่หลายอยู่บ่
ใช่เกลือเกลือเต็มแล้ว
เกือบเต็มเนาะ ดินบัวโดยเฉพาะ เอาปลาหางนกยูงมาปล่อยแล้ววันนี้
ได้ ต้องปล่อยอยู่แล้วเพราะว่าซั่นน่ะ ยุง
เอาละครับผมนี่ก็เป็นการปลูกบัวจิ๋วนะครับ บัวจิ๋วญี่ปุ่นเนาะ อ่า ก็เป็นบัวสวยงามเนาะครับ เราจะสามารถไปประดับไว้ในห้องหรือว่าโต๊ะทำงาน แต่ว่าตั้งไว้ที่หม้องมีแสงรำไรจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็เขาอาจจะเฮ็ดให้เขางาม อันบางกระถางน้ำ น้ำลดเราก็เติมน้ำเอานะครับ อันนี้ก็คือห่าลางเทื่อกระถางเราก็อาจจะรั่วนะครับ เราก็เติมน้ำเอานะครับ ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลครับพี่น้อง ผู้ใดมักก็สามารถเฮ็ดตามพวกผมได้เนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ฝากกดติดตามด้วยเด้อ สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย